โอเค เดี๋ยว อันนี้คือหน้าที่ครูแชร์ให้นะครับเอาดูใหม่เนาะ อันนี้เป็นคะแนนนะครับตามเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้เข้านะครับ ขออนุญาตทวนเนาะ พงธรเหลือ1งานวโรดม2งาน พลเหลือ2งานนะครับหน่วย4หน่วย5กนกพลก็เหลือหน่วย2หน่วย3 4 5เนาะ เตชินเหลือหน่วย4หน่วย5จีรวัฒน์ก็เหลือหน่วย4หน่วย5วรพัฒน์เหลือหน่วย3หน่วย4หน่วย5สุชาวดีหน่วย4หน่วย5 <coughs> อภิสราเหลือหน่วย5นะครับ พิมรดาหน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วย5ออนนิชาหน่วย4หน่วย5ทิติชยาเหลือหน่วย5นะครับ นัชชาเหลือหน่วยที่4ที่5ละพีพันธ์หน่วย4อาริยาหน่วย5แล้วก็พีรดาหน่วย5โสภาเหลือหน่วย4หน่วย5ทีนี้ ขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับสำหรับนักเรียนที่ส่งมานะครับ เนื่องจากครูตรวจเยอะ7ห้องนะครับมันจะลงมาตึ้ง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 บางทีเนี่ย ครูก็เลย ไม่ไหวนะครับครูก็เลยปิดแจ้งเตือนไลน์ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็จะมาไล่ดูทีเดียวแล้วก็ตรวจทีเดียวนะครับครูจะไม่ได้มาไล่ตรวจทีละ10นาทีตรวจ10นาทีตรวจอย่างนี้มันไม่ไหวนะครับครูต้องทำอย่างอื่นด้วย แล้วก็ ใครที่ส่งมาแล้วแล้วครูขึ้นอัปเดตแล้วแต่เฮ้ยทำไมช่องนี้ฉันไม่มีคะแนนก็กรุณาแจ้งเตือนครูมา ทักครูมาก็คือ เข้าไปที่หน้าไลน์นะครับ แล้วก็ ให้ทำแบบนี้ เข้าไปที่บอทนะครับ แล้วแคปหน้าจอแบบนี้มาให้ครู เนาะแคปหน้าจอ ตัวที่เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวแชร์หน้าจอใหม่ สำหรับคนที่เข้ามาเรียนนะครับ ให้แคปตัวนี้ แคปตัวนี้มาให้ครู ก่อนที่เธอจะคุยกับครูเนี่ยเธอต้องแคปอันนี้มาให้ครูก่อน เนาะในบอทส่วนตัวของเธอ แคปแล้วก็ส่งภาพมาให้ครูก่อน แล้วค่อยบอกครูว่า หน่วยนี้ไม่มี หน่วยนั้นไม่มี ส่งมาแล้วทำไมไม่มี อย่างเงี้ย หรืออย่างของม.5 อย่างเงี้ย 5/1 อย่างเงี้ย หน่วยนี้ทำไมได้เท่านี้ อย่างเงี้ย จะถามก็แล้วแต่ก็แคปมาก่อน เนาะ แล้วก็อันเนี้ยครูพยายามทำให้มันน่าสนใจนะครับ ก็ช่วยเข้ามาดูหน่อยเนาะ ช่วยสนใจหน่อย นะครับ โอเค ปิดแชร์เนาะ ขออนุญาตกลับมาพูดถึงเรื่อง ที่เกี่ยวกับ การสอบปลายภาคนะครับ ในการสอบปลายภาคเนี่ย นักเรียน ยังต้องเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการสอบเนี่ยก็จะเป็นการเก็บคะแนนหรือเป็นการสอบออนไลน์ไปเลย เนาะ น่าจะสบายแล้วล่ะ ครูคิดว่าครูจะให้สอบนะครับ เป็นข้อสอบปลายภาค 20 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน 20 คะแนนไปเลย ไม่หารครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวจะทวนให้ ทบทวนเนื้อหาให้สิ่งที่เรียนไปแล้วนะครับ ก็จะเปิดสไลด์แล้วก็อธิบาย สไลด์ที่ครูอธิบายก็ข้อสอบก็จะอยู่ในนั้นแหละ เป๊ะๆในนั้นเลย ถ้าใครไม่เข้าถือว่าซวย ถือว่าซวยมาก นะ ถือว่า กรรมของเธอเอง ใครที่ไม่เข้านะครับ ตอนที่ครู คิดว่าชั่วโมงถัดไปครูก็จะ ทวนให้แล้ว เราจะเจอกันอีกทีเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวขอดูตารางหน่อย เราจะเจอกันอีกทีเมื่อไหร่ มีใครรู้บ้างครับ เราจะเจอกันอีกทีเมื่อไหร่ วันศุกร์ วันศุกร์นะ วันศุกร์แล้วกันนะครับ ครูจะ ทวนให้นะครับ แล้วก็ จะบันทึกหน้าจอให้เหมือนกันเนี่ย การทวนเนี่ยนะครับ แล้วก็จะให้สอบเป็น Google Form นะครับ ไม่จับเวลานะ แต่จะให้สอบในชั่วโมงนี่แหละ จะให้สอบในชั่วโมงนี่แหละ แล้วก็ อาจจะทำแจ้งเตือนให้เรารู้คะแนนปลายภาคเราเลยเนาะ ดีไหม เราจะได้ รู้เลย ฉันได้เกรด4แล้วเว้ย ตอนนี้คะแนนของใครที่เช็คไปแล้วนะครับ แล้วมันได้ 70 คะแนนแล้วเนี่ย หรือ 60 คะแนนกว่าๆไปแล้ว 65 อะไรกันเนี้ย ถ้าเธอได้ 10 คะแนนถึง 15 คะแนนเนี่ยนักเรียนก็จะได้ 80 คะแนนก็เกรด 4 แล้วใช่ไหม แต่ถ้าใครยังไม่พอใจ งานของเรามันยังไม่ค่อยดี อยากได้คะแนนเพิ่มอีกก็ทำมาใหม่ครับแล้วก็ส่ง ทำให้มันดีขึ้นดูงานเก่าของเราอ่ะแล้วก็ส่งมาใหม่ดูให้มันดีขึ้น ถ้าครูตรวจแล้วมันดีขึ้น นักเรียนก็ได้คะแนนเพิ่มอะครับ การให้คะแนนเต็มสำหรับครูมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับครูก็ยินดีที่จะสนับสนุนยินดีที่จะช่วยพวกเรานั่นแหละครับ โอเค อ่ะ มีใครจะถามอะไรไหมครับ มีไหมลูกมีไหม มีไหมครับมีไหมครับ มีไหม อ้าวไม่มีเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุดบันทึกวิดีโอก่อนเนาะ